สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาที่ร้านกาแฟนะครับ feelfield ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ ริมทุ่งนานะครับ ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ร้านกาแฟนี้ตกแต่งได้อย่างน่ารักและและก็มีสไตล์นะครับ ทางด้านในก็จะเป็น terrace ที่สามารถที่จะนั่งชมวิวได้นะครับโดยวิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งนา ทางด้านทางขึ้นก็จะเป็น step นะครับก็จะมีบันไดที่เป็นทั้งบันไดเหล็กและก็บันไดที่เป็นไม้ บรรยากาศน่าไปนั่งทานกาแฟและก็ชมทุ่งนะครับ โดยเฉพาะถ้าช่วงที่เขาทำนาแล้วตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่า น่าไปนั่งมากที่สุดครับ และก็หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมฟาร์มแพะครับที่แม่โจ้เนี่ยไปดูกันครับ
มันชื่อแพะเนี่ยมันดูใกล้ๆนี่เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ฉันชื่อ ชื่อ ฉันชื่อจีโน่
ดูดิ สวัสดี
เธอมาถ่ายอะไรฉันเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นแพะสีดำนะครับแต่ยืนอยู่ใกล้ๆเอาอาหารให้มันหน่อย
อะไรไม่รู้ อาหารคืออะไรเหรอ
นี่ไงใบไม้เอาใบไม้ให้มันโอ้อันนี้เป็นฟาร์มแพะแม่โจ้นะครับ
กินไหม
กว้างขวางครับมีหญ้าให้กินครับ
กินแล้วนะ นี่ดู จะป้อนแล้วนะ
เออเดี๋ยวป้อนอาหารมันดิ
กิน ไอ้อร่อย
กินหรือเปล่า
กิน
เอาให้อีกนี่นี่ตัวขาวด้วยเอาให้ตัวขาวด้วย ในฝั่งนี้ตั้น ฟาร์มแพะแม่โจ้นะครับ
เอาตัวดำกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ตัวดำกินให้ตัวขาวมั่งมันมาเยอะแล้ว
ขาวมันไม่กินอ่ะ
ฮะ
ขาวมันไม่กิน
เอาให้ข้างบนนี่เดี๋ยวมันยกขึ้นกินนี่ดูนะ
เอา
ดูนะเนี่ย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 มันจะโดดขึ้นมากินอ่ะถามไหน เฮ้ย กินไหม
นี่กินอันนี้ดีกว่าอร่อย
กินไหม โอ้นั่นตัวนั้นโดดขึ้นมากินข้างบนน่ะ
เอ้ย ฮะเออ
โอ้ตอนนี้แพะก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับ เขาเริ่มทยอยมากินอาหารกันครับ โอ้ยตัวนี้โผล่ขึ้นมากินข้างบนเอาอาหารให้มันเลยเอาอาหารให้มันเลย เอาอาหารให้มันเลย
ยืนไม่ถึง
เอาตัวเองมาถ่ายเดี๋ยวเราจะให้เองโอ้ ให้ใกล้ๆเลย
อร่อย
เข้ายืนใกล้ๆเลย โอ้แต่ตอนนี้เรากำลังให้อาหารแพะกันอยู่ครับแพะไม่กินครับแพะยิงครับสองตัวสองตัว โอ้ มันกินแล้ว
อร่อย
ตั้นให้อาหารมันเลย เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วเอาให้เลย เออเอาให้อีกให้อีก
มันไอ
ให้อีกให้ตัวที่มันไอน่ะอันนั้นตัวพ่อมันมัน โอ้ เอาให้อีกให้อีก เออน่ะน่ะมันเดินมากินแล้วอ่ะ อันนี้คือแพะชอบกินครับเออน่ะ เห็นไหมมันชอบกินแบบนี้ <laughs> เอาให้ใกล้ๆเลย โอ้แพะชอบกินแบบนี้ครับ มาเลยมาเลยมาเลยมากินกันเยอะๆเฮ้ย <laughs> คาบมือเหรอ
มันดึงแรงเกินอ่ะ
เหรอ
เออ
อันนี้เลยเอากิ่งใหญ่ๆให้มันเลย
โอ้ย
โอ้ สวัสดีครับ กินไหมลูกพี่เอาดิตันดูดูตันดู
โอ้โห
โอ้โห
ไหนขอหน่อยขอหน่อย
เออดึงดึงดูดูมันดึงดู
ขอหน่อย
<laughs> ดูมันดึงดูมันดึง
ขอหน่อย
ดูมันดึงกินด้วยว่ะลูกมันบอกอุ้ยมันดึงมากินเลย
โอ้ น่าจะหิว
ไม่ต้องปล่อยนะดึงดึงเลยดึงเลยดึงเลยโอ้กินใหญ่แล้วครับ มันชอบกิน <laughs> มันชอบมันชอบกินกิ่งเนี้ย โอ้ โอ้
หมดเลย
เออโอ้มันชอบมันชอบมันชอบ โอ้โห มาเลยลูกมากินเลยลูกมากินเลย ตัวเองถือมันเลย กินกินกินสองมือสองมือสองมือ <laughs> สองมือ สองมือเลย โอ้โหเยอะครับเยอะ แพะชอบกินกิ่งไอ้เนี่ย โอ้ เจ๋งไหม เจ๋งไหม
ค่ะเตรียมตัวนะ
เยอะมากอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวกิน
รอรอรอ
เตรียมตัวกิน โหขึ้นมายัง โอ้โหเพียบ <laughs> เพียบ
ว้า
เฮ้ยมันดึงมันดึงมันดึง <laughs> เฮ้ยมันดึง มันดึง ดูนะครับ เอาดูนะครับอันนี้ไททันจะเอาอันใหญ่ๆให้กินเลยครับ
ใหญ่มาก
ไป
ใหญ่กว่าหน้าเราอีก
เออเดินไปนู่นเลยเดินไปนู่นเลยเดี๋ยวมันตามไป
รอรอรอ รอรอรอ
น่าน่าเดี๋ยวมันตามไป
รอรอรอหา
เดี๋ยวมันขึ้นมาเพียบเลยตรงนั้นแหละให้ตรงนั้นแหละ
รอหารอหา
เออหนึ่ง สองโอ้โหโดดขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยตันดูเฮ้ยมันดึงมันดึง มันดึง โอ้โหเยอะเยอะมาก เฮ้ยตัวนี้ขึ้นมาทำอะไร ทำอะไรครับลูกพี่ มาทำอะไรครับโอ้โหกินกันเยอะเลยครับ โอ้ชอบมันชอบอ่ะ มันชอบกินเอาปล่อยให้มันเลยปล่อยให้มันกินเลย
โอ้ เลยเหรอ
เออปล่อยให้มันกินเลย เดี๋ยวดูนะครับว่าแพะจะชอบกินกิ่งนี้หรือเปล่าครับมาลูกน้องมา เฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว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 
อ๋อ
เห็นเราเปล่า
เฮ้
เห็นเราเอาเร็ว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  โอ้โหมันยืดสูงเลยเอาเร็วเร็วกิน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 
กินเลย
โอ้ เออเร็วเร็ว โอ้ยมันกินมันดึงใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันดึงใหญ่
มันร้องมันร้อง
โอ้ยมันดึงใหญ่เลย โอ้ย มันดึงมือด้วย ดึงมือด้วย โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นนะ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแพะบ๊ายบาย แกะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะลาม่าบ๊ายบายจีซู
บ๊ายบาย จีซู อาหาขึ้นมาบ๊ายบายลูกพี่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะขึ้นมาบ๊ายบายบ๊ายบายขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาขึ้นมา กุ๊ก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 โอ้ยเรียกเหมือนไก่เลยกุ๊กกุ๊กขึ้นมานี่ขึ้นมาจริงๆด้วย
แอะ แอะ
<laughs>